จะไปดูเรื่องของฝุ่นควันนะคะ มาดูเรื่องของการจับกุมยาเสพติดกันก่อนค่ะ ซึ่งทางทหารพรานปะทะคาราวานลำเลียงยาเสพติด วิสามัญ1ศพ ยึดยาบ้า 450,000 เม็ดที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้พันเอกมีชัยนินศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พันเอกไพรัตน์ศรีชัยวานผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการปะทะในพื้นที่ของชายแดน บ้านสันมะเค็ดตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หลังจากเกิดเหตุทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 3107 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 กองกำลังผาเมือง ได้ปะทะกับกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติด บริเวณใกล้กับชายแดนไทยเมียนมา จากรายงานขณะลาดตระเวนได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 4-5 คน เดินลัดเลาะมาตามภูมิประเทศ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณเพื่อทำการตรวจค้น แต่กลุ่มชายดังกล่าวกลับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงใส่เจ้าหน้าที่ จึงได้เกิดการปะทะกันขึ้นประมาณ 5 นาที กลุ่มชายดังกล่าวได้ล่าถอยไป
จากนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ พบมีผู้เสียชีวิต1ศพค่ะ ข้างศพก็พบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์1กระบอก และตรวจสอบนะคะก็พบกระสอบฟางดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน4เป้ จากการตรวจสอบภายในก็พบว่าเป็นยาบ้าจำนวน 450,000 เม็ดมีตราประทับ Y1 และ A คละกันนะคะ จากการคาดการณ์ค่ะยาเสพติดที่เข้ามาในช่วงนี้เกิดจากความต้องการจำนวนมากทางตอนใต้ของประเทศ แต่เนื่องจากมีความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ในการสกัดกั้นนะคะ ก็ทำให้จับได้อย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ก็คาดว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ตามพื้นที่ชายแดนที่ทำหน้าที่ลำเลียงยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่ารายใหญ่พอสมควรนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
450,000 เม็ดเลยทีเดียว
จริงข่าวยาเสพติดเนี่ยเรามีมานำเสนอคุณผู้ชมเกือบทุกวันเลยนะ ต้องบอกว่ามาแบบลำเลียงกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ทางการของเราเนี่ยก็จับได้เช่นกัน
ใช่แล้วค่ะ อย่างประชาชนอย่างเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ
ใช่